ครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน Cast Amp นะ ตอนนี้อยู่ในเกม ชื่อเกม <laughs> จำชื่อเกมไม่ได้ <laughs> Dead Trigger นะเราจะมาเริ่มเกมกัน มีคนชวนเล่นนะ ก็เลย ลองเล่นเล่นดู โอเค กราฟิกก็ใช้ได้อยู่ มันก็ใช้ได้อยู่ ตอนนี้เราอยู่สายกับซิคฮาร์ด01เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ
เป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ
เป็นผู้ฟังที่ดีครับ พูดอะไรไม่ได้ ไม่ใช่ เป็นอะไรไม่รู้ อ้าว เฮ้ย ยังไม่ได้กดยิงเลย ยิงเองเฉย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
Oh shit!
กระโดดไม่ได้เลย อะไรอ่ะ
Die again.
คิดจะพูดได้เหรอ
เดี๋ยวนะ
Thanks.
เกมนี้มันไม่เร้าใจเลยอะอะไรเนี่ย มันไม่ยิง มันกดเรากดยิงไม่ได้อะ
มันจะยิงให้อัตโนมัติถ้าเราไปเล็งตัว
มันยิงให้อัตโนมัติอะไรเนี่ย โห ไม่ใจเลย
ก็ถ้าคุณไปเล่นในมือถือคุณจะรู้
แล้วอะไรเนี่ย มาคืนหนักเหรอ เฮ้ย เต็มพื้นเลย มาแล้ว
น่าจะพอร์ตมาจากมือถือล้วนๆเลยนะเนี่ย
คือมันต้องเดินตามเนื้อเรื่องอ่ะ โอ้ เหมือนวีคอปอีกแล้ว <laughs> มาแนววีคอปเลย
แต่เล่นด่านแรกเสร็จมาให้เลือกภารกิจ
<laughs> Mission Complete อีกแล้ว
เดี๋ยวมีตังค์อัปเกรดปืน
ซึ่งเล่นโทรศัพท์ก็ไม่เคยเล่นนะ เล่นครั้งนี้ครั้งแรกเลยในคอม เกม Facebook
Killing time.
เดินไปไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ
What do we have here? Nice.
อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เต็มเลย
Die again.
เฮ้ย เฮ้ย
Hey, repair that barricade and I'll let you in.
เราไม่เสพเนื้อเรื่องไอ้แล้วนี่มันใครเนี่ยหน้า เหมือน นางเอกทูมไรเดอร์
ลาล่า
ลาลาคอฟ <laughs>
All right, let's go.
ไปไหน
You're ready for some trouble.
เอาไหล let's go โอ้เต็มเลยเต็มที่ โอ๊ยโอ๊ย
Might come in handy.
มาแล้วมาแล้ว เอา mission complete เฉยเฮ้ยเนี่ย ครับทำไมรู้สึกเหมือน มันไม่มีจุดดึงดูดเลยในเกม นี้
Killing time.
Create a distraction with gunfire. I'll wait for you near my car.
ภาพสวย ใช้ได้อยู่ โอเค เอาแล้วเจ๊จะไปไหนเจ๊เฮ้ยเจ๊ทิ้งผมเหรอ หืม Kill zombie create distraction โอเคฆ่าซอมบี้ทิ้งโอเคโอเค
Nice.
โอ้โหมากันเต็มที่
I'll take that.
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา นี่แน่
I need your help.
What do we have here?
เอา เจ๊วิ่งไปก่อนแล้วต้องการให้เราช่วย อะไรเนี่ยแล้วเจ๊จะหนีผมทำไม เรากำลังเดินนะเออจะแน่แน่แน่อย่าเอ้ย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 ตกใจตกอี
Die again. One
โอ้โห ตรงหน้าเลย โอ้โห โหตกใจ
Cover my back.
ครูมาแบบ มาออกมาสิออกมาสิออกมาสิมาเท่าไหร่เยอะๆยิ่งดีเลย ออกมาดึงค่าเฮด ไปเรื่อยๆไม่
Ah, that was close.
อยากซ่าอยากซ่าอยากซ่า
On, come on.
อยากซ่านะเหรอมาอันนี้มา ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
You like it?
มา
Man, thanks for watching.
Well done.
มาอันแน่แน่นะแน่นะ มันไม่หนุกอ่ะ มันยิงเองอ่ะไม่หนุกอ่ะ อะไร อะไร อะไรเนี่ย claim reward ให้เราซ่อมปืนเนี่ยมี claim reward ด้วย ครับ claim reward ครับโอเคครับ ทำอะไรครับ
All right.
โอเคครับ produce ครับ โอเคครับแล้วไงครับบิวครับ ทำอะไรสร้างของ แล้วไงต่อกดอะไรต่อ บิวเดียวพอละ World เฮ้ยเลือกด่านได้ด้วย ทำไมรู้สึกเหมือนสิค้าเงียบมากเลยครับ
ผู้ฟังที่ดีนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องพูดฟังที่ดีก็ได้ พูดหน่อยก็ได
ก็อยากให้คุณสนุกกับเกมครับ
้ เราไม่มีการเรียกว่าไง
พอใจมากเลยใช่ไหมล่ะ
เรียกว่า ทำให้ผู้คนดูเขาแบบ interesting เราได้นะถุยเหอะ
คุณต้องดึงดูดคนดูสิครับ
ดึงดูคนดูเรียกว่าไง
คุณเป็นเจ้าของฝั่งโน้นนะ
โห ด่านเดิมอีกแล้ว แล้วเจจะวิ่งหนีผมไปไหนครับเมื่อกี้ใช่เจหรือคุณลุงคุณลุงนะครับ เฮ้ยโอ๊ยตกใจเอ้ยตกโห เอาค้าง เฮ้ยหนีกัน
Want some? Nice.
Nice <laughs> nice นึกถึงเมื่อกี้ nice nice ครับลุงผมมาช่วยแล้วลุงลุง ลุงรอก่อนลุง ลุงวิ่งหนีผมลุงไปไหนลุงลุงครับลุง ลุงไปไหนลุงรีบเหรอลุงอ้าวลุง คุณลุงครับคุณลุงอย่าหนีผมงี้ครับผมไม่ชอบครับ นั่นเนาะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ๊ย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  โอ๊ยเจ็บเจ็บ เห็นไหมลุงบอกแล้ว ลุงหนีผม ลุงไม่รอดแล้วลุง Get the toolbox from Hank อย่านะ อย่าออกมานะ มันคงไม่มีอะไรให้น่าตกใจเท่ากับ ไอ้เห็นไหมบอกแล้ว
That.
เห็นไหมลุงบอกแล้วลุงรีบอ่ะลุงตายก่อนเลยสมน้ำหน้า Return to car
Are you hungry?
อายุทั้งหิวนักเหรอหิวนักเหรอนี่โดนเข้าไปโดนเข้าไปหิวนักใช่ไหม กดเลขหนึ่ง อ้าว
Hurt you.
อะไรเนี่ย ใช้ไม่เป็น ไม่เหมือนเกมทั่วไปมันไม่กดชิปแล้ววิ่งอ่ะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ มาอีกตัวนึงมีเขา
Call me Death.
เอานะครับ
And stay down.
ไม่เข้าใจเป้าหมายมันเลยว่ามันให้ทำอะไรไม่มีเนื้อเรื่องเหมือนกับมันไป
Ah, there you are.
โบกมือให้ใครครับอะอ้าว เจ๊โบกมือให้ใครครับ วิ่งเข้ามาหาตรงหน้ายังโบกมืออีก กันสมิธ เคมรีวอร์ด อ้าวคุณลุง คนละคนกัน
All right. All right.
โปรดิว บิวโอเคเอ้ยได้ปืนกลเฮ้ย complete waiting back ได้ปืนแล้ว โอเคเล่นด่านที่สอง ได้ยังไงเราก็เลือกเองไม่ได้ใช่ไหมสิงฮาร์ด
น่าอย่างนั้นมั้งครับ
มันเล่นไปด่านเรื่อยๆถึงมันจะแบบมีโบให้ดูทั้งโบ มันก็ <laughs> ยังไงก็ต้องเล่นแบบ
เล่นไปเดี๋ยวมันก็ปลดล็อกครับเป็นตามในเรื่องกับ quest เสริมให้เรายิงฆ่าตามกำหนดหรือว่าอยู่เอาชีวิตรอดหรือว่าเก็บของกลับมา ในแบ่งเป็นอย่างนี้
อ๋อ
แล้ว quest ในเรื่อง
ไม่พอใจอย่างหนึ่งคือมันยิงเองอะแค่ชี้เป้าไปที่ซอมบี้มันก็ยิงแล้วอะ
ก็เหมือนคุณเล่นมือในมือถือครับคุณจะต้องหันหน้าด้วยยิงไปด้วยเนี่ยมันลำบากนะ
ใช่ไหม เฮ้ยแต่ได้ปืนกลมาแล้ว
ให้ก็ถือว่าโอเค
แต่ชอบภาพมันอยู่ภาพมันโอเค เนาะ เฮ้ยมาแล้ว
You want some more? I'll take that.
อยู่ไหนครับไม่ครับไม่ครับใส่มาเรื่อยๆครับ
Thanks.
เกี่ยวไหมเกมนี้ยิงหัวได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
Might come in handy.
ถ้าคุณยิงจริงก็จะค้าง
เราต้องเน้นยิงหัวไม่ยิงหัวก็ได้แต่ว่ามันเป็นปืนกลเก็บกระสุนไปเก็บไอโม่ไปเรื่อยๆนี่นะ เราเน้นลุยสดด้นเลย ไปไหนต่อเนี่ยไปทางนี้ครับ โอเคครับ ไม่เข้าใจเนื้อเรื่องของพวกซอมบี้แบบนี้ ซอมบี้มันเกิดมาจากพวกยาปฏิชีวนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแบบ
ไม่เชี่ยวชาญ
เออ
ชอบเล่นเกมพวกนี้เท่าไหร่เนี่ยไม่คิดมาเล่นละ
<laughs> ไม่เชี่ยวชาญและช่ำชอง
มันเล่นได้คนเดียวด้วย แล้วมีคนชวนคุณเล่นนี่ เนี่ยค่อนข้างง่าย
แล้วให้เราไปไหนครับอ๋อมาตรงนี้ครับ แล้วเก็บปืนครับ คิวโอเคเอมโมฟูครับ
Excellent.
รอครับโอเพนโอเคไปต่อได้แล้ว นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่ให้ปีนขึ้นมานอ
Ooh, that was nasty.
เฮ้ยอย่าแหยมอย่าแหยมแหยมผิดคนแล้วนี่ เคยดูเป้าแหยมยโสธรไม่ใช่ นั่นมันแหยม
Nice.
นี่ นี่เอาเข้าไปเอาเข้าไปนี่
Burn, baby.
นะ จะตื้อแรงหนาเนี่ยฮะ ตื้อกันจังเลย ตรงนี้ฮอมารับเหรอ เฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ย ไม่ทราบว่าลุงเป็นใคร ครับ
I'll be damned. You're the rescue team?
ลุง
Come on.
วิวอ้าว
No problem. Let's make a run for it.
ผมเล่นแฟน ไปสร้างความสนุกกันเถอะไม่เป็นปัญหา เราไปสนุกกัน <laughs> สนุกตรงไหนใช้ปืนพกเราปืนกลยังไงเราก็ได้เปรียบ
I need help.
เอาลุงโง่อีก ลุงให้ซอมบี้ตบ ผมกันหลัง ให้ครับลุง
I need help. Hold on.
โหลุงนี่โง่มากเลยลุงทำอะไรเนี่ยลุง ลุงมองหลังด้วยลุง
Okay, feel free to refill yourself.
ลุงเล่นอะไรเนี่ย
Free refill, huh? Let's move.
ลุงมองหลังด้วยลุงเฮ้ย เฮ้ยลุง ไม่มองเลยลุงโอ้โหอยู่ตรงหน้า เดี๋ยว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 ลุงอย่าเพิ่งไป อ๋อมันให้ปกป้องคุณลุง
Hell yeah.
ลุงอย่าเพิ่งไปนะลุง ผมวิ่งไงวิ่งไม่เป็น
Go to hell!
ลุงระวังนะลุง
Sweet flesh.
อ่ะมาตรงนั้นแล้วอ่ะลุงลุงแล้วเอาดีลุงลุงวิ่งเป็นผมวิ่งไม่เป็นนะกระโดดไม่ได้ <laughs> กดชิปไม่วิ่งกด spacebar ไม่กระโดดแล้วอย่างนี้จะไปทำอะไรได้นะ
Might come in handy.
ลุงครับลุงรอผมด้วยครับ
All right, we've made it. Thanks.
ไม่ลุงยิงได้ผมยิงไม่ได้อ้าว mission complete อีกแล้ว <laughs> Congratulation เกมนี้เล่นแข่งกับเพื่อนได้ไหม อ๋อเล่นจบด่านหนึ่งก็จะได้ช่วงแรกๆเล่นจบด่านหนึ่งก็จะได้เรียกว่าแบบ นักสร้างมาสร้างของให้
Okay.
โหลุงอะแจกฟรีไม่ได้หรอระเบิดก้อนเดียวอุตส่าห์ช่วยมาให้ถึงนี่นะ ไม่งั้นไม่รอดนะลุง เออเออโอ้โหมีแชทด้วย <laughs> พิมพ์ไปเล่นๆผมเอาพิมพ์ดิ ผม เด็ก ใหม่ ครัช เอา สอน เล่นได้มา อ้าวเขาคุยภาษาอังกฤษกันหมดเลย <laughs> โอเค อีด เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่สนทนาภาษาอังกฤษเล่นไม่เป็น เฮ้ยด่านต่อไปต้องเล่น hard ดิ มาครับ มาแล้วครับเริ่ม ครับ
Ready for action.
ไปไหนครับ
Almost there. All done.
Yeah, keep on bleeding.
ใช่ไหมมาทำไมปิดไปแล้วปิดลำโพงไปแล้วมาทำไม อย่าตามมาเยอะได้ไหมฮะ เอาไปต่อไปต่อ เดี๋ยว เก็บไอ้โม่กัน ปึ๊บชึบ
Nice.
เอ้ยไม่ได้นี่มันแก๊สพิษ ไปไหนครับ โอ้ยเลือดเหลือ 42ละ
Tear you apart.
เอ้ยอุ้ย อ้าวเฮ้ย เมื่อกี้ใช้ระเบิดยังไงเนี่ย
Might come in handy.
อยู่ดีใช้ระเบิดได้เองเฉยงง
Oh, that was close.
มาทางนี้ครับ โอ้โหบอสมีบอสเจอบอสไอ้บอสทำระเบิด โอ้โห ตัวอื่นอย่ามานะ พี่บอสครับพี่บอสครับอย่า พี่บอสอย่าเข้ามา อย่า
Lock and load.
โอเค bye bye อะไรอ่ะ อีตาชาอ้อยปืนมาแล้วปืนใหม่
Nice.
บอสก็นั่นแหละบอกแล้วว่าอย่าแหยม
Oh, hello. How's it going?
ถ้านอนเซ็กซี่มาก โอ้ฮัลโหล โอ้ยป๋าแกนอนได้ <laughs> เป็นไซเอนทิสต์เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นหลบอยู่ในตู้เย็น สมควรไหมเนี่ย
Oh, <laughs> hello.
อัปเกรดอัปเกรด ใช้9 นาทีไปด้นสดต่อ เกมนี้ไม่ได้เล่นยากอะไรเลยครับเนี่ย โอ้ยเราเป็น sniper แต่มันช้าจริงๆ sniper โอ้โห โอ้โห โหดมาก เอ้ยปืนมันหน่วงอ่ะ ยิงมั่ว บอสมาบอสมา นี่นะ นี่นะนี่นะ
Enter the world of pain.
นี่นะ เฮ้ยเมาส์มันหน่วงมากอ่ะ มันดึงอ่ะ มันดึงอ่ะ โอ้ยมาแล้วเหรอ อ๋อรู้แล้วลูกกระสุนยิงออกไปแล้วเราบังคับลูกกระสุนได้ มีปืนที่ไหนเล่นอย่างนี้ได้บ้างเนี่ย <laughs> นี่เบียงเบียงนี่แน่
Nice.
control กระสุนได้เลย บอสมาอีกอะ บอสมาแล้ว โอ้โหบุ้ม บุ้มเลยบุ้มเลยบุ้มเลยสองตัวบุ้มเลยอะ เจ๊มาไงเจ๊ เฮ้ย <laughs> รีบเกิน นี่ เอาเข้าไปนี่แน่ นี่ยิงหัวเข้าหัวซะ นี่นะกลางนมเลย เมื่อไหร่จะจบเนี่ย 4 3 2 1หมดเวลา Yeah we can handle it from here fine job ทำได้ดีมากครับ โอเค mission complete เกมอะไรต่อ Claim reward
Okay.
Produce อะไรอะ ระเบิดไก่
Yes.
Trade ไม่เอา อะไรเนี่ยโหมันนอนสบายชิวๆอยู่คนเดียว
All right.
สร้างยาสร้างยาสร้างยา ยา150โอเค สร้างเพิ่มได้ไหม คือแบบต้องใช้ยาเยอะอะไรประมาณนี้ โอเค แล้วก็มาดูกันปืน
All right.
M16 โอ้โห200เลย โอ้ยตะลุงนี่แย่
Okay.
มาดูระเบิดกัน ระเบิดก็150ช่างมันไปเล่นกัน เอา defense สู้ เฮ้ยสามารถแยกด่านได้แล้วสิงฮาร์ดแยกด่านได้แล้วสิงฮาร์ด
ก็ดีใจด้วยนี่
ดีใจด้วย <laughs> เราเล่นระดับ hard กันเลย
ยิ่งยากยิ่งได้เงินเยอะด้วยครับยิ่งได้เยอะ
รู้สึกเหมือนแบบบอกว่าจะไม่เชี่ยวชาญนะแต่รู้สึกเหมือนว่าจะรู้เยอะจังนะ
รู้จริงครับ ผมจะไม่เคยเล่นนะครับผมมีข้อมูล
<laughs> รู้ข้อมูลอ่านมาหมด
แต่ผมเล่นภาคแรกมันแตกฉานแล้วอะ
เล่นภาคแรกจนแตกฉานแล้ว ช่ำชองเลย
ตันจะไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ
นะครับ เริ่มด่านปุ๊บ scroll เมาส์เรา จะเป็นปืนทันที
Bring it on. Nice.
เฮ้ยอย่าข้ามมาเฮ้ย โหยากยากยากอันนี้ยาก
Call me Death.
โหอันนี้ยากจริง อยากวิ่งดิ
Eat that. Let's hurry.
เฮ้ยนี่มันวิ่ง อ่ะไอ้ป้ามันวิ่งอ่ะเอ้ยอย่าไอ้โหไอ้นี่ก็วิ่ง
Might come in handy.
อ้าว อ๋ออันนี้พวกเรา <laughs> ตกใจ เออดีมากยิงไป
Free refill, huh?
เอามาทางนี้ด้วยเหรอโอ้โห ไม่ยิงอ่ะยิงดิ ยิงดิ โอ้โหมาตรงนี้ด้วย
Want some?
วัดซ้ำ
Go to hell!
อย่าเพื่อนเรา อย่าดิอย่า เฮ้ยเฮ้ยมาไงมาไงเฮ้ยมาไงเฮ้ย จะตอบว่าวิ่งมา
Come on, come on!
อี ระวังระวังเพื่อนระวังระวังเพื่อน
Well done.
อ้าวผ่านแล้วเหรอ ฮะผ่านแล้วเหรอ นี่คือ hard แล้วใช่ไหม นะครับก็ มาแนะนำเฉยๆเพิ่งเคยเล่นแล้ววันนี้เอาเวล4แล้ว ครับ ก็
สนุกไหมล่ะครับ
ใช้ได้มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ ที่จริงก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ สำหรับคนที่เดินไม่เก่งยิงไม่เป็นอะไรประมาณนี้ก็เกมนี้น่าจะช่วยได้นะครับอันนี้เดินเอง
ครับก็คานไปนะครับ
อันนี้ก็ฝึกครับเป็นเหมือนระดับเกมฝึกง่ายๆครับเพราะอันนี้เกมนี้แค่เล็งหัวยิงตัวมันก็ยิงให้แล้วต้องกดยิงชิวๆวิ่งวิ่งวิ่งเฉยๆกับเลื่อนเมาส์แค่นี้ ครับ วันนี้ก็ แค่แอมบ๊ายบายครับ